เปิดกับปลูกต้นไม้เนี่ยคือเป็นแนวกั้นเขต
อ๋อ
คราวนี้ปอหลวงจะมาอ้างว่าอันนี้เปิดจะเนี่ยถนนมันเป็นไปมาได้เพราะอย่างเพราะถนนเนี่ยมันกั้นด้วยแนวเสาไฟฟ้าตรงนี้แล้วจริงนะ
อืม ปะยุงเบย
ยุ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ยุ่งแน่นอนแล้วก็เนี่ยพ่อกับ เนี่ย
ทำเมืองเจ๊กะ
แม่นครับแม่นครับถูกต้องครับ
ถมจะได้บ่มิดเอ้
เป็นแย่ได้ยังไง
ย
เวรวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าหัวหน้างานผมอยู่วันเนี้ย ก็จะให้หัวหน้าไกล่เกลี่ยให้ไว้ให้
ไม่หรอก มันมาเมื่อวานมาคุยกันที่ตรงนู้นมันว่าผมไม่ได้ทำเนาะเรื่องของการในละเมิดเข้าไปใน
ปหลวงครับในเรื่องที่มีข้อโรงเรียนมาว่าปหลวงได้เอาดินไปถมมัน ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยเราย่างให้พื้นที่ของเปิ่นเกิดได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้ปหลวงจะชี้แจงจะได้ไหมครับนี่
มันเป็นที่สาธารณะเป็นลำเหมืองเนาะครับเนาะเป็นดินมันสุดถนนสุดลงแตกลงไปก็เลยมี ต้องเอาดินไปใส่ครับถ้ามาได้ถนนก็จะ แตกลงไปหลุมบนหมดเลยครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูพื้นที่ว่ามันสาเหตุเพราะอย่างที่ความเสียหายของเพิ่นน่ะมันเป็นเรื่องของพื้นที่ต่างหากบ่เกี่ยวกับตรงนี้ครับเดี๋ยวยังไงก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจสอบนะครับเนาะ
เรื่องการ ที่มีเป็นเรื่องเป็นราวกันมันเกิดจากการเข้าใจที่บ่ตรงกันเนาะเรื่อง ไหล่ทางตรง เลยที่ร้านลาบลุงแสงแม่น้อยน่ะตรงโค้งๆนั้นมันทรุด แล้วก็ทางคณะกรรมการแล้วก็พ่อหลวงมิตรพ่อหลวงบ้านเปื่อยเปียงนี่ก็ ด้วยความหวังดีก็เอา พวกดินเอาพวกเศษไอ้ วัสดุต่างๆไปถมเพื่อบ่ให้มันทรุด เพราะว่าถ้าเกิดทรุดไปนี่มันก็การเดินทางก็ลำบากด้วยความปรารถนาดีแล้วมันเขาเจ้าของที่ที่อยู่ที่ตรงแถวๆนั้นน่ะ ก็เข้าใจว่าพ่อหลวงมิตรจะถมจนไปถึง พื้นดินไอ้พื้นที่ที่กำแพงของแกแกก็ได้รับความเสียหายเพราะว่ามันน้ำแกเข้าใจว่าถ้าเกิดถมไปทางนั้นน้ำซึ่งเป็นลำเมืองสาธารณะเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางแล้วก็จะ ทิศทางของน้ำก็จะไหลพุ่งไปในพื้นที่ของแกมันก็จะเกิดดินสไลด์เกิดความเสียหายนี่เข้าใจผิดเพราะพ่อหลวงมิตรก็ปรารถนาดีกับกรรมการหมู่บ้านก็ต้องการจะถมแค่บางส่วน เพื่อบ่ให้ดินมันสไลด์ริมทาง และ ล่าสุดเนี่ย ได้ผมได้ไกล่เกลี่ยกันระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมกับพ่อหลวงมิตรแล้วก็เจ้าของที่ตรงหั้นน่ะที่เพิ่นมาร้องเรียนแจ้งความไว้ที่โรงพักนี่ ได้เกิดความเข้าใจตรงกันละ ว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็รับทราบเหมือนกันหมดว่าจะ ทำแค่เท่าที่จำเป็น และเจ้าของที่มันก็เข้าใจถูกละเข้าใจตรงกันละ ก็ถือว่า เลิก ไกล่เกลี่ยด้วยความเข้าใจอันดีกันก็ ถอนแจ้งความณปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ครับ
ในเรื่องที่ปีมาร้องเรียนกับทางอันโรงพักเชียงคำวันนี้นะครับกับทางผู้ใหญ่บ้านเผยเปียงหมู่14เนาะในเรื่องของการนั้นถมตี้ล่ำ
ครับ
ห้องน้ำสาธารณประโยชน์ตอนนี้มีการตกลงเจรจากันจะได้พอครับ
คือก่อตั้งงั้นผู้ใหญ่บ้านเปิดเปียบก็ยุติการถมตีตรงนั้นแล้ว แล้วก็ทางผมก็บ่ได้ติดใจเอาความอย่างก็คือช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านด้วยผมจะเอาเสามาปักให้แล้วก็ขึ้นป้ายโดยเทศบาลตำบลยวนเนี่ยจะเป็นคนขึ้นป้ายว่าห้ามทิ้งขยะตรงนั้นเพราะว่าเพื่อตรงนั้นจะเป็นทางเมืองสาธารณะเพื่อจะให้กระแสน้ำเนี่ยมันไหลผ่านไปด้วยดีด้วยบ่ให้กระทบความเสียหายต่อชาวบ้านในพื้นที่ครับ ครับผม
โอเค
เข้าใจกันหมดหรือยัง นี่ก็ดี
เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปต่อ คนเฮาแต่นี่
ครับ
จะแย่อย่างก็มีสติ
เนี่ยถ้าทางวัดบ้านเปื่อยมีกิจกรรมอย่างเดียว
ติดต่อแม่เดี๋ยวผมจัดการ
ครับโอเคถ้าเป็นมีอย่างจะร่วมมีงานกิจกรรมมีงาน
โอ้ยรวมตลอด